เจ้าอาวาสวัดลพบุรีโอดยังไม่มีใครแจ้งเป็นเจ้าภาพกลัววัดไร้กฐินปีนี้ วันที่ 30 ตุลาคม 2567 ผู้สื่อข่าวทราบจากพระมหาทิพเนตรอังคปัญโย เจ้าอาวาสวัดหนองปลิงหมู่ที่ 8 ตำบลหนองปลิง อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี อาตมาได้รับคำสั่งจากเจ้าคณะตำบลโคกกระเทียมอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ให้มารักษาการเจ้าอาวาสวัดหนองปลิงก่อนเข้าพรรษา เนื่องจากเจ้าอาวาสวัดหนองปลิงองค์เดิมลาออกไปจำพรรษาที่วัดอื่น เจ้าคณะตำบลโคกกระเทียมเห็นว่าวัดนี้จะขาดเจ้าอาวาสตอนเข้าพรรษา จึงส่งให้อาตมามารักษาการเจ้าอาวาสวัดนี้จนออกพรรษาหนึ่งพรรษา แต่คราวนี้ธรรมเนียมเมื่อออกพรรษาวัดต้องมีการทอดกฐินและมีเจ้าภาพนำกฐินมาทอด แต่จนบัดนี้แล้วยังไม่มีใครแสดงเจตจำนงที่จะเป็นเจ้าภาพนำกฐินมาทอดเลย อาตมาหวั่นจะดูไม่ดีต่อวัดนี้โดยเฉพาะอาตมามารักษาการด้วย จึงอยากขอวิงวอนสาธุชนผู้ใจบุญมาร่วมทำบุญถวายกฐินที่วัดหนองปลิงเพื่อร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถที่ยังสร้างค้างอยู่ อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่ข่าวสด ฝากกดติดตามกดถูกใจเราด้วยนะคะ แล้วเราจะหาข้อมูลดีๆมาฝากท่านผู้ชม